รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึง ไม่มีคำว่าสูง ว่าตายหากใจ ถึง จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้องเป็น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่วงวันหยุดสงกรานต์แบบนี้นะครับอยู่กับผมตนตาครับ กับรายการ ฮัลโหลวันหยุด All Areas ครับ รายการที่จะพาทุกคนไปบุกไปคุกวงใน และตามติดไลฟ์สไตล์ของศิลปินที่คุณชื่นชอบ วันนี้ครับเราพาทุกคนมาอยู่กันที่สยามพาร์คซิตี้หรือสวนสยามทะเลกรุงเทพนั่นเองครับสวนสนุกสวนน้ำที่มีทะเลเทียมใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับและวันนี้นะครับผมมีนัดกับน้องพลอยชมพู
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำเปล่งได้แค่เสียง
และทีนไอดอลรุ่นใหม่ของวัยรุ่น อย่างแก๊ง mbo นั่นเองครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าการที่จะก้าวขึ้นมาเป็นทีนไอดอลรุ่นใหม่มันไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขาจะต้องผ่านด่านทดสอบจากรายการของเราครับ ทีมไหนจะเป็นทีมที่ชนะ ทีมไหนจะถอดใจไปก่อน และใครจะผู้ที่คว้าชัยชนะ เราได้รู้กันอย่างแน่นอนกับภารกิจวัดใจในวันนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้ปล่อยผมลงไปก่อนได้ไหมครับ ค่อนข้างที่จะหวาดเสียว ช่วยด้วยครับ
ตื่นเต้นมากที่จะได้มาเล่นเครื่องเล่นนะคะ แล้วก็ได้มาทำบททดสอบด้วย อะไรที่ผาดโผนผาดโผนพลอยชมพูชอบมากค่ะ
มากันถึงสวนสยามทะเลกรุงเทพเนี่ยมาเจอภารกิจวัดใจกันนะครับผมอยากบอกว่าความรู้สึกตอนนี้เนี่ยพร้อมมากๆเลยครับผม
ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ กลัวกลัวนิดนึงแต่ว่าสู้นะคะ ทุกคน
ตื่นเต้นครับผมเพราะว่านานแล้วที่ไม่ได้มาที่นี่แล้วก็ได้เห็นเครื่องเล่นแบบหลาย ๆ อย่างที่เขาเล่นกันก็รู้สึกอยากลองเล่นแล้วครับผม
แอบได้ยินมาว่าบทลงโทษนี่โหดมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เราโดนลงโทษค่ะ fighting ค่ะ
จากที่เดินดูเครื่องเล่นแต่ละเครื่องเล่นเนี่ยเด็ก ๆ ทั้งนั้นเลยครับ ก็ คงทำอะไรผมไม่ได้อะ
แอบตื่นเต้นแล้วก็แอบกลัวนิดนึงค่ะ ก็จะพยายามเล่นค่ะ เพราะไม่เคยลองเล่นอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยค่ะ
ชิวๆครับเครื่องเล่นพวกนี้ผม สบายอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาอะไร
แล้วก็รู้สึก กลัวมากๆเลยค่ะ กลัวน่าจะช็อกแล้วค่ะ
ทั้งหมดแถวตรง ผมขอต้อนรับน้องๆทั้งเก้าคน จาก mbo เข้าสู่ฮัลโหลวันหยุด All Areas กับภารกิจวัดใจ ผมมีภารกิจให้คุณด้วยกันถึงสี่ภารกิจ ถ้าพวกคุณทำภารกิจชนะ คุณจะเป็นผู้ชนะแล้วได้ลงโทษทีมที่แพ้ โอเค ผมจะแบ่งพวกคุณออกเป็นสองทีม คนที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ ก้าวขึ้นมาหนึ่งก้าวคนแรกพลอยชมพู
Sir, yes sir.
คนที่สอง พิมพ์ ครับผม เยี่ยมมากเสียงดังฟังชัดคนที่สาม โบลิ่ง คิดว่าสนุกเหรอคะ แล้วหนูจะยิ้มไม่ออก และคนสุดท้ายก๊อต ครับผมเยี่ยมมากพวกคุณคือทีมสีชมพู และที่เหลืออีกห้าคน ปาน มิว ครับผม จีดา
มาค่ะ
นิน่า
สวัสดีค่ะ
และสุดท้ายไอเฟล พวกคุณคือทีมสีฟ้า อย่างที่บอกไปนะครับว่าภารกิจของเราในครั้งนี้คือภารกิจวัดใจและบททดสอบแรกที่พวกคุณจะต้องผ่านมันไปให้ได้คุณได้เห็นเครื่องเล่นที่อยู่ด้านหลังไหมครับ เครื่องเล่นชนิดนี้ชื่อว่าล็อกฟูมด่านนี้ชื่อภารกิจว่าเหลือไว้เหลือไว้ทำไม
แล้วเหลือไว้ทำไมอ่ะ
เกมแรกสำหรับฮัลโหลวันหยุด All Area ในวันนี้นะครับ มีชื่อเกมว่าเก็บไว้ทำไม
นั่นแหละคือคำตอบที่คุณจะต้องไปหามาผมจะมีแก้วให้คุณทีมละสี่ใบน้ำจะเต็มแก้วพวกคุณจะต้องทำยังไงก็แล้วแต่รักษาระดับน้ำในแก้วให้ได้ทีมไหนที่รักษาระดับน้ำไว้ได้เยอะที่สุดคุณคือผู้ชนะสีฟ้าพวกคุณทราบไม่ทราบทราบโอ โอเค แล้วสีชมพูล่ะทราบครับถ้าพร้อมแล้ว แยกย้ายไป
โดยทีมที่จะได้เริ่มเล่นก่อนนั่นก็คือทีมสีฟ้าที่นำโดยมิว ไอเฟล ป่าน จีด้าและนิน่า
สีฟ้าเรามีการวางแผนยังไงบ้างกับการแข่งขันในครั้งนี้
ไม่บอก
ก็ไม่มีอะไรนะครับ
ไม่ต้องวางแผนครับชนะอยู่แล้ว
เออ
มีคนมากมายต้องการจะหยุด
และทีมแรกที่จะทำภารกิจกับเรานั่นก็คือทีมสีฟ้าโอเคพวกคุณพร้อมหรือยัง พร้อมนะครับพร้อมแล้วลุยครับ
ตอนนี้ได้ออกสตาร์ทจากจุดเริ่มต้นกันแล้วนะครับมาดูกันครับว่าทีมนี้จะเก็บน้ำที่เหลือเนี่ยได้สักแค่ไหน รอดูกันเลยครับคุณผู้ชม
ไม่ว่า
ตื่นเต้นเนาะแล้วก็เสียวครับเพราะว่านานแล้วที่ไม่ได้เล่นแล้วก็ระแวงนะครับกลัวน้ำจะหก
ไม่มีคำว่าสู้ ว่าใต้หัดใจถึง
ว้ายกรีดฟ้ากับตู้หูมากครับคุณผู้ชมช็อตนี้กรีดกันสาวแตกกันเลยทีเดียวครับ
เสียวมากเลย แล้วมันไม่มีแบบ seat belt อะไร มันให้แค่จับอย่างเดียว
คือหน้าตัวเล็กไง
ดูวิธีความฉลาดเฉลียวของมิวซะก่อนนะฮะ มีการเอามือปิดไม่ให้น้ำเนี่ยกระชอกออกไปด้วย
คือเสียวไอ้ตอนที่อยู่ตรงนั้นอะแล้วกลัวทีมอื่นมันจะตักแบบ ขึ้นแล้วมันก็โดนจริงด้วย
เอาเอาเอายังไม่ทันไรเลยนะครับพีมเอามือไปปาดแก้วน้ำของจีด้าให้น้ำนี่กระชอกออกมานะครับ
ถึงเวลาที่พวกคุณจะต้องทำภารกิจเช่นเดียวกับทีมของสีฟ้าแล้วล่ะครับ
อ่าตอนนี้นะครับเรามาดูสีชมพูกันบ้าง ซึ่งนำทีมโดยพลอยชมพู พีมก๊อตและโบลิ่งนะครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ เดี๋ยวเรามามีท่ามา
มีอะไร โอเค
โอ้มีท่าเยอะซะด้วยเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าทีมนี้เนี่ยจะไปได้ไกลสักแค่ไหนกับท่าเยอะซะขนาดนี้
โอเค มาพวกคุณ ถึงเวลา ลงเรือได้แล้วครับ ทำเวลาเลยครับทำเวลาไป
เอาละครับ ตอนนี้ก็เริ่มล่องเรือออกจากจุดสตาร์ทกันแล้วนะครับกับสีชมพู ซึ่งหัวเรือใหญ่ของทีมสีชมพูนั้นก็คือพีมครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าทีมนี้จะดีอย่างท่าหรือเปล่า
โอ้โหแบบตื่นเต้นมากตอนอยู่ข้างบนคือแบบมองออกมาครับเห็นแต่ท้องฟ้าครับผมกลัวก็กลัวกลัวน้ำหกก็กลัว
เออ แล้วมันไม่มี safety belt ด้วย คือเราต้องจับอย่างเดียวแล้วถือแก้วอีกข้างหนึ่งอะ
ยังไงยังไงคราวนี้มาดูกันครับว่าจะมีแต่ท่าอย่างที่ทำตอนแรกหรือเปล่า
Grew up, had a big dream, been grinding hard since I'm sixteen with the whole squad with a big team. Gonna get some of that with whipped cream.
เอาละครับสีชมพูก็กลับมาที่จุดสตาร์ทแล้วฮะมีการโดนแซวเล็กน้อยนะครับจากทีมสีฟ้าว่าทีมสีชมพูเนี่ยมีการยื่นมือยื่นไม้ออกไปเพื่อรองน้ำเข้ามาให้เต็มแก้วเหมือนเดิม
เราจะมาดูกันดีกว่าครับว่าระดับน้ำของทีมสีชมพูจะเหลือแค่ไหน
เอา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 มีการเอาคืนกันแล้วครับซึ่งครั้งนี้นี่ผมขอบอกตรงนี้เลยครับว่าไม่ได้จบกันง่ายๆแน่
จะบอกเลยนะฮะว่าอีกทีมหนึ่งเนี่ยเล่นสกปรกมากๆ
หมดแล้วหมดเวลาแกล้งกันแล้ว
ไม่ไม่ได้โกงอะไรเลยแม้แต่นิดอ่ะ
เราแค่แบบไปแบบแกล้งเขาแบบไปจับแก้วเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาแบบเอามือมาตบแก้วเราพอถึงตาเราเราก็เลยตบเขา
ผ่านไปแล้วครับสำหรับด่านแรกของเราเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแต่ละทีมจะสามารถรักษาระดับน้ำไว้มากน้อยขนาดไหน สีฟ้าครับเชิญ เอา ทีละคนเลยครับ โอ้
ไม่เทออกยังชนะ
ตอนแรกเนี่ยมีแค่สองแก้วนะครับ
เทออกมายังชนะ
เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แน่
เดี๋ยวก่อนนี่คือระดับน้ำของทีมสีฟ้า
แต่สีแดงอะเท
มาทีมสีชมพูเชิญครับ
เทเลยค่ะ
ทีละคน นี่ฝนตกหรือเปล่า มาครับ
อันนี้ไม่มีตอนแรกไม่มีน้ำจริงสาบานได้ว่าไม่มีน้ำ
เราเห็นไม่มีสองแก้วแล้ว
สองแก้ว
กรรมการครับ มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นว่าทั้งสองทีมกลั่นแกล้งกันครับกรรมการครับสำหรับผลการแข่งขันในภารกิจแรกพวกคุณกลั่นแกล้งกันจนทำให้ต้องปรับแพ้ศูนย์คะแนนทั้งสองทีมครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเด็กๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรเด็กๆไม่เป็นไร เดี๋ยวยังมีอีกตั้งสามภารกิจ ไปต่อกันเถอะผมเหนื่อยมาตามมาด่านที่สอง
จะบอกเลยนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะโดนแบบสละสิทธิ์แพ้ไปทั้งคู่นะฮะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็น้ำน้อยอยู่แล้ว
เราก็น้ำน้อยอยู่แล้วนะ เขาไปตักมาเพิ่ม จะบอกได้เลยฮะเกมหน้าๆเนี่ยไม่แพ้แน่นอนเจอกันได้นะทีมสีฟ้านะครับสีชมพูฮะพิงกังฟู
เนื่องจากว่าครั้งแรกเกิดการโกงกันเกิดขึ้นผมจะต้องเป็นคนที่คอยจับตามองว่าพวกเขาจะโกงกันหรือเปล่า